สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube และก็สวัสดีชาวเครื่องเสียง สวัสดีกันตอนสายๆนะครับผม วันนี้ทางร้าน VS Light and Sound จะมารีวิวในส่วนของตัว ไมค์ RTA นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ Behringer นะครับ รุ่นนะครับ อี ซี เอ็ม ตัว แปดพัน นะครับ ตัวนี้เลย นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ และก็ราคาไม่สูงนะครับ พอดีทางร้านได้ออเดอร์นะครับ ก่อนส่งลูกค้าเลยทำการรีวิวให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านได้ชมกันนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว รุ่นและก็ตัวกล่องนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือสินค้านะครับจะอยู่ในกล่องสีดำแบบนี้นะครับพอเปิดออกมานะครับผม ก็จะมีในส่วนของตัว ไมค์ RTA นะครับ ก็คือตามรุ่นเลยนะครับ อี ซี เอ็ม ตัว แปดพัน นะครับผม แล้วก็นะครับในส่วนของตัวด้านนี้นะครับ ก็คือสำหรับต่อในส่วนของตัวสาย นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผม แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว ตัวจับนะครับ ตัวนี้สามารถต่อเข้ากับในส่วนของตัวขาไมค์ นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ลักษณะเหมือนกันฝุ่นนะครับ จะเป็นการใช้งานลักษณะแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวคู่มือต่างๆนะครับ มาให้ในกล่องด้วย นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่ราคาไม่สูงนะครับผม แล้วก็ ให้การตอบรับกับทางลูกค้าหลายๆท่าน นะครับสำหรับ นำไปในส่วนของตัวจูนระบบเสียง นะครับ พอดีทางร้านได้ออเดอร์มานะครับ ก่อนส่งลูกค้าเลยทำการรีวิว นะครับ ให้กับลูกค้าหลายๆท่านได้ชมกัน ทางร้านฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางร้านจะได้นำเสนอในส่วนของตัวสินค้าแบรนด์อื่นๆ ให้กับทางลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับผม